แบบลวดลายเสื้อผ้าด้วย iPad ทำไงไปดูกันเลย
กดสร้างใหม่แล้วเลือกช่องสี่เหลี่ยม ค้นหาคำว่าเสื้อผ้าเลือกเสื้อเลือกสีพื้นหลัง ค้นหาองค์ประกอบพิมพ์คำว่าดอกไม้แล้วก็เลือกน้องกระต่ายเข้ามาจัดวางได้เลยตามใจชอบไอ้มุมบนขวาเจอ layer จากนั้นให้เลื่อนกระต่ายบนสับเจอเอฟเฟกต์ลูกบอลปรับขอบ ดาวน์โหลดรูปได้เลยเรียบร้อยค่ะ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่คุณรักเนาะ คลิปหน้าอยากให้ครูมาสอนอะไรอีก คอมเมนต์กันมาได้เลย ส่วนถ้าเกิดใครสนใจเนาะ มีทั้งคอร์สออนไลน์รอบสดเจอตัวจับมือทำ Camping Digital Artwork Make Money นะ ไม่ว่าจะเป็นที่สุราษฎร์กรุงเทพสมุยเชียงใหม่เนาะ สอบถามไปได้ที่ไลน์แอดได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ แล้วก็จะมีอีบุ๊กคอร์สออนไลน์ให้ทุกคนได้เลือกช้อปปิ้ง สามารถไปฝึกวาดกันได้ หรือติดตามเพจไว้เลย มีคลิปฟรีทุกวันสำหรับวันนี้ครูปาล์มมี่ Digital Art สวัสดีค่ะ แอบกระซิบว่าใกล้เต็มแล้วนะ รีบนะ ใครสนใจ capture ท้ายคลิปนี้ได้เลยจ้ารอบสดเจอตัวจับมือทำแล้วก็คอร์สออนไลน์ที่สอนละเอียดยิบครบจบนะแล้วก็มีเวิร์กช็อปแคมป์สมุยเวิร์กช็อป artwork digital art ปิ้งนะคะ แล้วก็จะมีแคมป์ต่างๆ มากมายทั้งกรุงเทพสุราษฎร์แล้วก็เชียงใหม่แล้วก็ที่สมุยนะคะ สนใจรอบไหนนะจองไปได้เลยตอน